มาแบบนี้ทำเป็น Altis Modelchange สู้ สองพันยี่สิบสอง Civic เลยเหอะ การเปิดตัวของ All New Honda Civic โฉมที่ สิบเอ็ด นับเป็นการเปิดตัวที่หลายคนให้ความสนใจ โดยเฉพาะคนไทย เพราะบอกตามตรงว่าตลาด C-Segment Sedan เป็นของ Civic เรียบร้อยแล้ว ยากที่จะมีใครเทียมทาน อย่างว่าคนไทยซื้อรถทั้งที ชอบเอาครบคุ้ม มันไม่มีใครที่จะให้ได้มากกว่าเท่า Civic อีกแล้ว แม้กระทั่งอดีตเจ้าตลาดรถกลุ่มนี้อย่าง Toyota Corolla Altis ยังมียอดขายไม่ประสบความสำเร็จด้วยปัจจัยหลายด้าน นอกเหนือจากโดน Corolla Cross แย่งยอดขายไป ปัจจัยหลักที่ทำให้ลูกค้ากลุ่มรถบ้านไม่ซื้อ Altis โฉมใหม่ แม้ Altis โฉมใหม่จะขับดีมาก ก็คือดีไซน์ภายนอกแม้มันดูดี แต่ยังอนุรักษ์นิยมอยู่ การให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์ที่ฉีกใหม่ และที่สำคัญมันมีเนื้อที่ห้องโดยสารตอนหลังที่คับแคบกว่าเดิมเยอะมาก โดยเฉพาะห้องโดยสารส่วนศีรษะ หัวไหล่ รวมถึงความกว้างจากซ้ายไปขวา แคบลงกว่าเดิมเยอะมาก ดังนั้นเชื่อว่าถ้าหาก Altis อยากจะเอาคืน Civic ในไทย คงต้องรอโฉมหน้าสถานเดียว เพราะยังไงเสีย Altis ก็ถือว่าเป็นรถขายดีทั่วโลกอยู่วันยังค่ำ ตลาดเล็กๆในเมืองไทยที่ขายไม่ดี อาจต้องรอเวลาเปลี่ยนโฉมใหม่เท่านั้น ล่าสุด โตโยต้าประเทศจีนก็ได้อวดโฉม Levin จี ที หรือ Toyota Corolla Sedan เวอร์ชันหน้าสปอร์ต ขยายความยาวฐานล้อเป็น สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ยาวจากเดิม ห้าสิบ มิลลิเมตร เอาใจครอบครัวชาวจีนยุคใหม่ที่ต้องการพื้นที่ว่างขวากว้างสบาย เป็นฝาแฝดกับ Toyota Allion ของอีกเครือข่ายหนึ่งในจีน บอกตรงๆว่า Altis โฉมใหม่ควรเอาพื้นตัวถังระยะฐานล้อยาว สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร มาทำเป็น Altis โฉมใหม่สู้ Civic เสียดีกว่า และทุบเสาหลังคารอบคันให้มีความกว้างขวาง และความปลอดโปร่งของภายในห้องโดยสารให้ดีกว่านี้ การออกแบบเสาหลังคาที่ลาดเอนสอบไปสอบมา น่าจะกลายเป็นเทรนด์การออกแบบรถที่ตกยุคไปแล้ว ในจีนจะติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร Dynamic Force ให้กำลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้า สำหรับ Altis ในตลาดเมืองไทย น่าจะอยู่ในสภาวะทรงตัว คือคงจะทำตลาดไปตามสภาวะการมากกว่าจะพลิกฟื้นยอดขายให้ดีกว่านี้ เพราะอย่างไรเสีย Toyota ไปโฟกัสยอดขายรถที่มียอดขายสูงอย่าง Corolla Cross และ Fortuner น่าจะดีกว่าครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ